สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีเนาะจ้า มื้อนี้ก็อากาศดีแล้วจ้า วันใกล้จะวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะจ้า หญ้าอยู่ในสวนกาเริ่มสิยาวแล้วเนาะจ้า เอออยู่ก็อยู่ว่างๆก็เลยมา ตัดหญ้าอยู่ในสวนเนาะจ้าฝรั่งน้อยก็เล่น อยู่กระบะทรายส่วนพ่อบ้านก็ไปเฮ็ดงาน พี่กาวก็ไปโรงเรียนช่วงบ่ายเนาะจ้าก็หาหยังเฮ็ดเพื่อที่บ่ให้กับของว่างเนาะจ้าออกจากบ้านแหน่เพราะว่าค่ะอยู่ในบ้านก็สิเข้าแต่ครัวเนาะจ้าพี่น้อง อากาศดีเราก็สิออกมาเล่นอยู่นอกบ้านแบบนี้ฝรั่งน้อยก็เล่นอยู่กระบะทรายเนาะจ้าประมาณสี่โมงทุกๆวันพฤหัสเนาะจ้าฝรั่งน้อยก็สิมีมาเล่นกีฬาอยู่สนามกีฬาโรงเรียนประถมที่พี่กาวเคยเรียนอยู่เนาะจ้าก็เป็นกิจกรรมที่เทศบาลเฮ็ดให้เด็กๆจัดให้เด็กๆอายุสามขวบถึงห้าขวบเนาะจ้าพ่อแม่ก็สิมาส่งลูก ฝรั่งน้อยก็สิมาเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวอยู่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะจ้านี่เพิ่นก็ใส่ชุดกีฬาแล้วแม่ก็ห่อน้ำขวดน้ำให้เนาะจ้าพอเปลี่ยนชุดหยังเสร็จเรียบร้อยก็ไปส่งฝรั่งน้อยเข้าห้องจ้านางก็ enjoy กระโดดด้องๆเด้งๆอยู่หั้นล่ะจ้าช่วงหน้าร้อนคนส่วนใหญ่ก็สิใช้จักรยานในการเดินทางหลายนะจ๊ะช่วงเลิกเรียนหรือช่วงหน้าร้อนเทศบาลเพิ่นก็สิมีกิจกรรมต่างๆให้เด็กๆได้เฮ็ดกันเนาะจ้าพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเล่นกีฬาประมาณนี้ล่ะจ้าแล้วแล้วก็กลับบ้านแล้วก็สิไปรับทีหลังจ้ามุมนี้ก็สิเป็นเพื่อนบ้านกันเนาะจ้าแต่บ่รู้จักกันหมดทุกคนเนาะจ้าพี่น้อง กะบ่ไกลจากโรงเรียนกับอั่นบ้านมาฮอดนี่ก็สิฮอดบ้านอยู่ก็สิเข้ามาอาบน้ำล้างหน้าเนาะจ้าหลังจากตัดหญ้าเนาะจ้าพี่น้องยุก็จะทำความสะอาดหน้าด้วยเจลล้างหน้าของ The Best เนาะจ้าเจลล้างหน้าตัวนี้ก็จะมีสารระงับฆ่าเชื้อสิวเนาะจ้าเฮ็ดให้สิวยุบไวสิวผดสิวอักเสบสิวหัวหนองสิวติดสารบ่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองใช้ได้ทั้งผิวบอบบางและก็ผิวแพ้ง่ายเนาะจ้าหลอดหนึ่งใส่ได้โดนเป็นเดือนเลยจ้าสนใจกาทักข้อความเพจหรือลิงก์เพจที่อยู่ให้ไว้นะจ้าอาบน้ำแล้วกาไปรับฝรั่งน้อยพอดีจ้ารับแล้วนางก็อยากกินไอติมเพิ่นบอกว่าน้องมิกกี้เล่นกีฬาเมื่อยมาม่าขอไอติมจักแท่งแหน่ว่าซั่น พอซื้อไอติมแล้วเราก็สิไปบ้าน น้องโดรานะจ้าวันนี้มีนัดกับเพื่อนสาวเราจะไปทำลาบกินกันเนาะจ้าช่วงที่เลิกกับประมาณห้าโมงแลงนะจ้ายุกะเอาผักในสวนมาฝากแล้วก็เก็บบักส้มบักแซวมาฝากเพื่อนสาวเนาะจ้าจอดรถไว้ข้างล่างเราก็ย่างขึ้นไปชั้นสี่พู้นล่ะจ้าบ้านนางอยู่ชั้นสูงคักจ้าพี่น้องมาฮอดแล้ววิวก็เหมือนเดิมสวยงามวิวร้อยล้านคือเก่าจ้ามาฮอดก็คลุกอยู่กับครัวล่ะจ้าแม่ครัวของเรานะคะเมนูแรกนางก็สิเฮ็ดเป็น ต้มแซ่บว่าซั่นจ้าน้องโดรากับฝรั่งน้อยก็สิเล่นกันล่ะจ้าก็อย่างที่พี่น้องรู้ว่าบ้านอยู่กับบ้าน น้องเขาอยู่บ่ห่างกันเนาะจ้าอยู่คนละปากซอยน้องโดราน่ะเป็นตาคันแชวคันแชวพี่น้องจ้าเป็นตายองดีขนาดขอหอมสักฟอดหนึ่งจ้าเพื่อนสาวนางบอกว่าพี่ยุมื้อนี้เฮามาเฮ็ดก้อยกินกันว่าซั่นจ้าพี่น้อง เราก็เลยมาทำอาหารกินกันนะคะทุกคนอันนี้ก็สิเป็นเมนู ต้มแซ่บก็สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็รากผักชีนะจ๊ะเอาไปต้มแล้วหลังจากนั้นก็เอาเนื้อลงไปแล้วก็ปรุงรส มันก็สิออกรสชาติเปรี้ยวๆน่าจะเปรี้ยวๆแน่ละจ้ะมาทีนี้ฝรั่งน้อยกับน้องโดราก็พากันเล่นเนาะจ้ะตอนแรกๆก็เล่นนำกันดีๆแบบนี้ล่ะจ้ะ พอเอาไปเอามาก็มีขวิดกันแน่เนาะจ้ะบัดนี้สิป้อนข้าวเหนียวฝรั่งน้อยสองคนเด้อจ้ะ ฝรั่งน้อยอิหยังพากันมากินข้าวเหนียวคักจ้ะก็เป็นข้าวเหนียวกับอ่าเนื้อแดดเดียวเนาะจ้ะน้องโดราน่ะกินเก่งคักจ้าพี่น้องป้อนก็บ่ทันบ้านเราอยู่ใกล้กันก็มีเวลาว่างเราก็ นัดเจอกันเนาะจ้ะโดนๆเทื่ออาทิตย์หนึ่งทีหนึ่งประมาณนี้ล่ะจ้ะเด็กๆก็ได้มาเล่นนำกันเนาะจ้ะบางเทื่อก็ไปบ้านยุแหน่บ้านน้องเขาแหน่ก็ สลับกันไปแล้วแต่โอกาสเนาะจ้ะเมนูนี้ที่เราจะเฮ็ดก็ยุบ่ได้กินเมนูนี้มาโดนมากจั่งที่พี่น้องรู้ว่า สามียุแกกินเจอยู่ก็เลยได้กินเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารเจไปนำเนาะจ้ะส่วนพวกเนื้อพวกหมูโดนๆอยู่ก็จั่งสิ กินทีหนึ่งในช่วงนี้หน้าร้อนเราก็สิปิ้งย่างแหน่แต่เมนู ลาบก้อย อ่าต้มแซ่บอิหยังประมาณนี้ยุบ่เคยกินเลยจ้ะตั้งแต่มาอยู่ประเทศออสเตรียก็สิห้าหกปีแล้วเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิเป็นมื้อแรกเนาะจ้ะน้องน้องแอนแกก็สิเป็นมือเป็นมือลาบเนาะจ้ะแกเฮ็ดกับข้าวเก่งเนาะจ้ะส่วนให้ยุเฮ็ดน่ะยุ เฮ็ดบ่เป็นดอกจ้าพี่น้องส่วนใหญ่เนื้อที่ยุซื้อยุก็สิซื้อแต่พวกไก่พวกเต้าหู้แต่พวกซื้อเนื้อซื้อหมูน่ะยุบ่ค่อยถนัดปานใดจ้า เมื่อมาครบทีมแล้วเราก็สิมาเป๊กกันเนาะจ้าพี่น้องก็ เป๊กกันจักเป๊กสองเป๊กเนาะจ้าเราก็สิมาเฮ็ดกับข้าวต่ออันนี้ก็สิเป็น เมนูต้มแซ่บเนาะจ้าใบที่ใส่น่ะก็เป็นใบกะเพราเนาะจ้าเข้าใจว่าน่าจะเป็นใบกะเพราฝรั่งแต่ว่า จะออกกลิ่นคล้ายๆกะเพราไทยเรานี่ล่ะจ้าบัดนี้ก็สิเป็น เมนูนี้นะว่าสิเฮ็ดเป็นเป็นก้อยบักนาวว่าซั่นจ้าพี่น้องก็สิเอาเนื้อมาแล้วก็ ใส่เกลือคนให้เข้ากันบีบบักนาวใส่ปรุงรสใส่ พริกป่นบ่จ้าพริกป่นข้าวคั่วเนาะ แล้วก็พอชิมรสตามใจชอบก็สิเน้นออก เปรี้ยวๆแหน่เนาะจ้าก็ใส่ผักทุกชนิด เราก็สิมาซิมกันกับข้าวเหนียวล่ะจ้า ป๊าดพี่น้องแบบแซ่บคักขออภัยสำหรับคนบ่กินเมนูนี้นะจ้าอันที่นี้อีกเมนูหนึ่งก็สิเฮ็ด เป็นใส่บีขมนะจ้านี่ก็สิใส่เกลือ แล้วก็ใส่ น้ำปลาร้าลงไปนะจ้าพี่น้องแล้วก็ปรุงรสด้วยข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นเนาะจ้าหลังจากนั้นก็ คนๆให้เข้ากันเนาะจ้าแล้วก็ใส่นี่ไฮไลท์ อีหยังล่ะบีบ่จ้าพี่น้องเฮ็ดให้ขมๆนั่นน่ะบัดทีนี้ก็สิคนๆทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจ้าแล้วก็ปรุงรสชิมได้รสชาติตามชอบแล้วก็ใส่ผักแล้วก็โคเล่โคเล่หน้าตาสีสันก็เป็นตาแซ่บคักเนาะจ้าพี่น้องคันมีพริกลูกโดดนี่โอ๊ยคือจะแซ่บแฮงเนาะจ้านี่ก็สิเป็นต้มแซ่บของเราเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟทุกอย่างนะคะทุกคนขออภัยสำหรับคนบ่กินเนื้อนะจ้าส่วนอยู่ก็สิกินมื้อนี้ละจ้าโดนๆจั่งสิได้กินเทื่อนะจ้าส่วนต้มแซ่บของเราก็จะบีบมะนาวหรือว่าเราจะใส่พริกป่นลงไปนะจ้าผักพร้อมแนวกินพร้อมอันนี้ก็สิเป็นก้อยขมของเรานะจ้ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆป๊าดสุดยอดคักจ้าก็จะเป็นต้มแซ่บเทิงหมูเทิงเนื้อล่ะจ้าเรามีหยังเราก็ใส่ไปเนาะอันนี้ก็แซ่บอีกแล้วล่ะจ้ากินข้าวแล้วก็พากันนั่งโซเลแหน่แล้วก็กินบักส้มแหน่ติดปิดท้ายเนาะจ้าบรรยากาศช่วงสองทุ่มก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าจะบอกว่าเงียบคักจ้าพี่น้องบรรยากาศก็ดีสุดยอดตรงข้างหลังบ้านนี่ก็สิเป็นระเบียงนะจ้าจะบอกว่าห้องใหญ่กว้างมากๆชั้นสี่ทั้งชั้นก็เป็นห้องของเพิ่นเลยนะแม่จ้าฝากวิดีโอไว้แค่นี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้าสวัสดีจ้า